สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนเนิร์ฟกับแคนใจ ได้ยิมก่อนเร็ว
อ้าว
มาใส่กระสุนก่อนวิธีการยิงมันต้อง ใส่กระสุน โอ้ย ให้มาปีกระโหลกกระสุนนะ นี่เป็นกระป๋องมันสี ส้ม นี่สีฟ้า สีชมพู เหลืองแดง
เอาแทนคุณทำอะไรอยู่
ใส่กระสุนครับ โอ๊ย โอ๊ย
กระสุนมีกี่ลูก
หนึ่ง ต้องใส่ผิด
เวลาใส่กระสุนต้องดูอะไรก่อน
ดูก่อนครับ
ดูลูกศร
สอ ง สาม
โอ้แทนใจ เช็คโอ้เช็คปืนค่ะแทนใจเช็คปืน
ไม่จะไม่ลงที่เดินอ่ะ
แทนใจตื่นหรือยังคะตื่นหรือยัง เอาหลุดค่ะ
นี่พี่เต้ให้มา
หลุดค่ะน้องบวมทำหลุดแล้วนะคะ เออแทนใจค่ะ เธอเป็นผู้หญิงสายสปอร์ตนะคะ
ไม่ ไอ้กระสุนไม้ผมทีครับ
มีน้ำใจด้วยน้องแทนใจ
โอ้ ไอ้กระสุนไม้พี่ก่อนเร็ว เฮ้ย อ๋ออ๋ออ๋อ เอามาปืนเอาปืนไม้พี่ทีดิ แม่ไม่มีปืนยิง
เอาเร็วปีจะสาธิตแทนใจให้ปีก่อน
วิธีการมาใส่ มันต้องอย่างนี้ดูนะ นี่วิธีการใส่ ใส่เป็ดนี่ใส่เป็ดมา
ไม่ผิด รูดไปข้างหน้าข้างล่างก่อน ไม่ตังมันเมื่อกี้ถูกแล้วมา หรืออ๋อเลือก ใช่ ต่อไปเป็นการบรรจุ กระสุนเข้าไป
คนครับ
ต่อไปเอาแต่คุณจะมาสาธิต การยิงนะครับ พลยิงแม่น
และเปิด ไปเฮ้ย เฮ้ย เอาไหมพร้อมเฮ้ย เริ่มยิง
มันเป็นท่าเดินนะครับ โอ้โห เข้าเป้าบ้างไหมเนี่ย โอ้โห กระสุนหมดแล้ว หมดแล้วยัง
หมดแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
อืม